สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินขออนุญาตพาทุกท่านไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรือดำน้ำของไทยกันบ้างนะครับเพราะมีข่าวว่าในช่วงกลางเดือนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่จากจีนเดินทางมาไทยเพื่อมาเจรจาหาข้อยุติขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับเรือดำน้ำของไทยว่าจะไปต่อในรูปแบบไหนอย่างไรก็ตามก็มีข่าวว่าเรือดำน้ำของไทยนั้นจะได้ไปต่อด้วยเครื่องยนต์ของจีนซึ่งมันก็ขัดใจกองเชียร์อย่างเราเป็นอย่างมากแต่ว่ารายละเอียดลึกๆนั้นจะเป็นแบบไหนและมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกลางเดือนนี้ก็มีข่าวว่าทางการจีนจะส่งเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่เดินทางเข้ามาในไทยเพื่อเจรจาหาข้อยุติขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับโครงการต่อเรือดำน้ำของไทยซึ่งยังคงค้างคาอยู่ในขณะนี้โดยฝั่งจีนนั้นจะมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงกลาโหมของจีนเจ้าหน้าที่ของบริษัท ซี เอส โอ ซี และเจ้าหน้าที่จากหน่วยจัดซื้ออาวุธกลางของจีนหรือว่าบอมเทคครับพวกเขานั้นจะเดินทางเข้ามาที่ไทยในฐานะของรัฐบาลของจีนครับ ส่วนฝ่ายเจรจาของไทยก็จะประกอบไปด้วยกองทัพเรือโดยมีผู้บัญชาการกองทัพเรือเป็นหัวเรือใหญ่มีพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาซึ่งท่านเป็นประธานแก้ไขปัญหาเรือดำน้ำและมีตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์เข้าร่วมการเจรจาในครั้งนี้ด้วยและการเจรจาในครั้งนี้ก็จะเป็นการคุยกันในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือว่า จี ทู จี ครับ อย่างไรก็ตามมันก็ได้มีแนวโน้มออกมาว่าโครงการเรือดำน้ำของไทยจะได้ไปต่อแต่ว่าเราหมดสิทธิ์ที่จะได้เครื่องยนต์จากเยอรมนีแล้วนะครับส่วนการยกเลิกสัญญาแม้ว่าบริษัทของจีนจะเป็นคนผิดสัญญาแบบเต็มๆในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ตามแต่ว่าไทยนั้นก็ไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้โดยนายสุทินนะครับก็เคยกล่าวกับ บี บี ซี ว่าไทยนั้นไม่สามารถยกเลิกสัญญาการจัดซื้อกับจีนได้เพราะว่าไม่ใช่เป็นการทำสัญญาแต่เป็นข้อตกลงการซื้อขายระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงได้ไม่ว่าฝ่ายใดผิดก็จะสามารถขอเจรจาลดหย่อนผ่อนปรนได้และข้อตกลงนี้ก็เป็นการตกลงที่รัฐบาลเก่าได้ทำเอาไว้ เพราะถ้าหากว่าไทยนั้นได้ยกเลิกสัญญากับจีนก็จะทำให้ไปกระทบกับความสัมพันธ์ทางด้านอื่นๆด้วยนะครับส่วนนักวิชาการทางด้านความมั่นคงของไทยก็ชี้ว่าการยกเลิกสัญญาของไทยนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอำนาจการต่อรองของไทยนั้นมีน้อยกว่าจีนมากครับ ดังนั้นสาระสำคัญในการเจรจาในครั้งนี้ ก็จะอยู่ที่ว่ารัฐบาลจีนนั้นจะสามารถชดเชยในเรื่องไหนบ้าง ที่จะทำให้กองทัพเรือไทยนั้นรู้สึกคุ้มค่า และในด้านเศรษฐกิจของไทยนั้นก็จะต้องได้รับผลประโยชน์ไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วทางการไทยก็เสียโอกาสไปเยอะนะครับ ซึ่งไทยเองก็ไม่ได้ต่อเฉพาะเรือดำน้ำยังมีเรือพี่เลี้ยงอย่างเรือหลวงช้าง แล้วก็มีท่าเรือดำน้ำพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถือได้ว่าจำนวนเงินนั้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนเมื่อก่อนนั้นบริษัท ซี เอส โอ ซี ก็เคยได้บอกว่าพวกเขาจะชดเชยให้ไทย โดยการให้อะไหล่และชุดอุปกรณ์การช่วยฝึกมูลค่าประมาณ สองร้อย ล้านบาทให้กับไทยนะครับ ซึ่งจากการพิจารณาแล้วมันก็โคตรที่จะน้อยเลย เป็นอะไรที่ไม่คุ้มสุดๆครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไทยควรที่จะได้เรือดำน้ำเข้ามาประจำการภายในปีนี้แล้ว แต่ว่าหากต่อสัญญาออกไป ไทยก็จะต้องรออีก สี่ ปีนะครับ กว่าจะได้เรือดำน้ำลำแรก ซึ่งเราก็จะเสียประโยชน์ในเรื่องของความมั่นคง การรักษาผลประโยชน์ทางทะเลในระยะเวลา สี่ ปี ถ้าเทียบกับ สองร้อย ล้านเนี่ยเป็นอะไรที่น้อยมากเลยนะครับและเรื่องที่สองไทยนั้นก็จะต้องยอมรับเครื่องยนต์จากจีนด้วย ซึ่งก็จะถือว่ากองทัพเรือไทย และกองทัพเรือปากีสถานนั้นจะได้ใช้เครื่องยนต์จีนเป็นเจ้าแรกของโลกครับ แม้ว่าทางการจีนนั้นจะออกมารับรองมาตรฐานเครื่องยนต์ชนิดนี้ของจีนแล้ว แต่ว่าในความรู้สึกของคนทั่วๆไปก็คงจะรู้สึกไม่มั่นใจเท่ากับเครื่องยนต์ของเยอรมันนั่นแหละครับ ซึ่งไทยนั้นก็คงต้องยอมรับความเสี่ยงในเรื่องนี้ไปด้วยส่วนรัฐบาลของจีนก็เคยได้บอกว่างั้นไทยเอาเรือดำน้ำมือสองไปด้วยไหม ก็คือจะให้เรือดำน้ำชั้นส่งกับเราแบบฟรีๆนะครับ อย่างไรก็ตามเรือดำน้ำชั้นส่งนั้นก็เป็นเรือดำน้ำเก่า ซึ่งถ้าหากว่าไทยยอมรับเข้ามา ไทยก็จะต้องจ่ายเงินในเรื่องของการปรับปรุง รีเฟอร์บิช แล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยจะต้องซื้อเสริมเองนะครับ ในส่วนนั้นทางจีนก็ไม่ได้ปรับปรุงให้เราฟรีๆ ส่วนทางด้านข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการทหารไทยอาร์มฟอร์สก็เคยได้กล่าวเอาไว้ว่าเรือดำน้ำชั้นซ่งลำแรกของจีนได้เข้าประจำการในปี สองพันหก ซึ่งรวมเวลาที่ปล่อยเรือลงน้ำและทำการทดสอบแล้ว ตอนนี้ก็คาดว่าเรือนั้นจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าๆแล้ว ซึ่งก็คาดว่าตัวเรือนั้นจะหมดอายุการใช้งานอีกในไม่กี่ปี ก็น่าจะเหลืออายุการใช้งานเพียงแค่ สี่ถึงห้า ปีเท่านั้นครับ และถ้าหากว่าจีนจะมอบเรือดำน้ำชนิดนี้ให้กับไทย พวกเขานั้นอาจจะมีความจำเป็น ที่จะต้องถอดเครื่องยนต์แบบ เอ็ม ที ยู ออก เพราะว่าการที่มอบเรือดำน้ำให้กับประเทศอื่น เยอรมันนั้นอาจจะไม่เห็นด้วย ที่จะส่งเครื่องยนต์ของพวกเขาไปให้ประเทศอื่นครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอีก ซึ่งฟังดูแล้วก็น่าปวดหัวนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วจีนนั้นควรที่จะ offer ให้ไทยมากกว่านี้ แบบการที่จะให้เรามาเอาเรือดำน้ำมือสอง แถมเราต้องเสียค่าปรับปรุงเอง เสียค่าอะไหล่เสียค่าอาวุธอีก ซึ่งจีนนั้นก็พยายามที่จะแทรกตัวเข้ามาเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคอาเซียน แต่ว่าถ้าจีนทำแบบนี้นะครับ แอดมินคิดว่าจีนนั้นไม่รุ่งอย่างแน่นอนครับและถ้าหากว่าเรานำไปเปรียบเทียบกับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นไทยก็เคยได้ตกลงซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบแปด จากสหรัฐนะครับ แต่ว่าไทยเองก็เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ จึงทำให้เงินของเราไม่พอ แต่ว่าทางการสหรัฐนั้นก็ไม่ได้ริบเงินของเรา โดยได้เปลี่ยนโครงการไปเป็นเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ แทนซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของไทยนะครับ และเราเองก็ได้ใช้งานเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก มาจนถึงทุกวันนี้ละครับ และเราก็คงต้องรอดูท่าทีของจีนต่อไปนะครับ ว่าการมาของจีนในครั้งนี้ พวกเขาจะสามารถชดเชยให้กับไทยมากน้อยขนาดไหน ส่วนการเจรจาต่อรองนั้น เราก็คงต้องฝากความหวังเอาไว้กับชุดเจรจาของไทยในชุดนี้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าบริษัทของจีนนั้นเป็นคนผิดสัญญาในเรื่องเครื่องยนต์กับเราก่อนนะครับ และถ้าหากว่าเรายอมรับเครื่องยนต์ของจีน ก็ถือได้ว่าเป็นการอารุ่มอร่วยให้กันแบบสุดๆแล้ว ดังนั้นการที่จีนจะชดเชยให้กับไทยอย่างไรนั้น ในเรื่องนี้จึงถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ